โอ้โห พี่น้องวันนี้น้าเล็กพาชิมนะ เนี่ยมาชิม ต้มยำไก่ใส่ มะสัง นี่น้าเล็กให้ป้าจ่อยทำ ผ่ามะสังใส่ เนี่ยหนึ่งลูก เดี๋ยวมาชิมกันดูสักหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงนะก็เพิ่งครั้งแรกของน้าเล็กที่จะได้กินใส่มะสังนี่แหละนะ ใครเคยกินก็ บอกเม้นกันมาด้วย ว่าสุดยอดยังไง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามาชิม อาหารที่ถือว่า แปลกสำหรับน้าเล็กเองเพราะไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย เป็น ต้มยำไก่ ใส่ มะสังที่น้าเล็กไปเก็บที่สวนมาเมื่อเย็นนี้เองนะ มาชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง นะเพราะเราไม่เคยกินเลย ดมดูกลิ่นของมะสังเนี่ยมันจะหอมนะ มีรสชาติหอม ของมันอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวลองชิมดู มันเป็นรสชาติเปรี้ยวแล้วมีกลิ่นหอมของมะสังอีก มันถือว่า เป็นรสชาติที่ แตกต่างจากที่น้าเล็กเคยกินนะ นี่แหละ บางที เราไม่ได้มองถึง อะไรนะ คือ สมัยก่อนคนสมัยก่อนเขามีอะไรกินแบบ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะ แต่สมัยนี้อะไรก็มะนาว <laughs> อะไรก็มะนาว เพราะฉะนั้นน้าเล็กก็พยายามที่จะ หาอะไรที่แบบตั้งแต่สมัยโบราณโบราณคนยุคก่อนเขากินกันยังไง อยากจะ เอามา พิสูจน์ให้ดูว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงหรือเปล่าทำไมคนสมัยก่อนเขากินกัน วันนี้ก็มาพิสูจน์กันก็คือไปเก็บมานะพาไปถ่าย ทำดูว่ามันลูกมันดกปีนี้ แล้วก็เก็บมาให้ป้าจ่อยทำกับข้าว นะ แต่ชิมน้ำเนาะมันรสชาติแบบมันนัว มันนัวกำลังพอดีแล้วก็ มีกลิ่นหอมของ มะสังอีก นี่แหละฮะถือว่าเป็นอาหารไทยๆที่เราไม่ควรหลงลืมนะก็อยากจะให้ พวกเรา ช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกัน เก็บเอาบรรยากาศของพวกนี้เอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะ ให้เขาได้สัมผัสบ้างนะอย่าไป ทิ้ง พวกนี้ไปแล้วก็หาแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามา จนรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย หลงลืมวัฒนธรรมเก่าๆของเรา นะ หรือว่าวิถีเก่าๆที่ รุ่นปู่ย่าตายายได้ ทำกันมานะ นั่นแหละก็อยากจะ เป็นส่วนหนึ่งนะของการ อนุรักษ์สิ่งเหล่านี้นะ ก็เดี๋ยว ก็ทานข้าวกันนะแต่ว่า วันนี้พาแค่ชิมเฉยๆไม่ได้กินให้ดูนะมาชิม รสชาติของ มะสังเนี่ย มันรสชาติถือว่า โอ้โห กินแล้วมันนัวอร่อยลิ้นเนี่ยอันนี้เป็นตับนะตับไก่ กลิ่นหอมของมัน เดี๋ยวคราวหน้าจะ ทำให้ป้าจ่อยทำ น้ำพริกกะปิ ดูว่ารสชาติของน้ำพริกกะปิที่ใส่ ลูกมะสังนี่เป็นยังไง ก็รอพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ